อีก๊อฟเอาไปลงทุนหมดอย่างเงี้ยไปเชื่อมันอย่างเงี้ยโอ้โหตายห่า มันไม่ได้นะพระต้องเป็นแบบอย่างที่อันนี้แบบท่านอยู่ยังไงท่านไม่มีสติสตังกันเลยเหรอหรือว่ายังไง เป็นพระผู้ใหญ่ระดับนั้นท่านต้องคิดได้สิว่าเงินจำนวนเนี้ยต่อให้อ้างว่าเป็นเงินตัวเองอ่ะมันควรเอาไปทำอะไรให้มันเกิดประโยชน์ไหมคำถาม ท่านจะสั่งสมไปทำไม คำถามท่านจะสั่งสมไปทำไมท่านอายุปูนนั้นแล้วเนี่ยอยู่ในวัดในวาเนี่ย ทำไมไม่เอาไปบริจาคเพื่อทางสาธารณประโยชน์ท่านก็อายุไม่ใช่น้อยๆกันแล้วว่า60 70 60 70ท่านจะไปหวังจะได้อะไรอีก ฮะเจริญด้วย สมณศักดิ์พัดยศอะไรขนาดนั้นแล้วว่าท่านจะไปอยากได้อะไรอีกอยากได้อยากมีอะไรอีก ท่านจะไปลงทุนเพื่อท่านจะเอาเงินไปใช้ที่ไหน คำถามเพราะว่าท่านอยู่ท่านไม่ได้ทุกข์ไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะเงินทำบุญก็มี ชาวบ้านเข้าวัดทุกวันวัดชูจิตวัดใหญ่มากเลยนะ จะเอาไปไหนคำถามคือท่านจะเอาตังไปไหน ท่านไม่ได้มีเรื่องถ้าอยู่แล้วมันทุกข์ยากลำบากต้องลงทุนเพราะว่า โอ้ยไม่ได้แล้ววัดไม่มีค่าน้ำค่าไฟไม่มีอะไรเลยจะต้องแบบรีบหาเงินลงทุนมาเพื่อใช้หนี้เขาท่านมีหนี้เหรอท่านเป็นหนี้เหรอคะท่านจะต้องมาคิดเรื่องลงทุนลงอะไร มันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่เลยไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลย ถ้าเป็นเราคนเราอะยืมครั้งเดียวมันไม่คืนต้องไม่ให้แล้วถ้าสมมุติว่าท่านให้ยืมแค่ครั้งเดียวแล้วมันไม่คืนมันเบี้ยวหนี้อันนี้ดิฉันจะเห็นใจมันนะแต่นี่ให้ยืมหลายครั้ง <laughs> ยังไงอะ ถ้ายืมครั้งเดียวยืมแค่ครั้งเดียวแล้วมันไม่คืนแล้วท่านก็ไม่ได้ให้ยืมอีก ไม่หลวมตัวโอเคเนี่ยดิฉันจะเห็นใจท่านมากๆเลยนะเป็นเหยื่อ แต่อันนี้คือให้ยืมเรื่อยๆมันยังไงอะ จะให้เรามองยังไงจะให้ดิฉันมองยังไงในฐานะถ้าเป็นฆราวาสดิฉันจะมองยังไงเนี่ย ดิฉันต้องวางใจยังไงดิฉันต้องมองยังไง เอาอ่อนต่อโลกแล้วสอนคนได้ยังไง มันไม่ได้จะมาอ้างว่าเป็นพระอ่อนต่อโลกงั้นต่อไปนี้พระไม่ต้องสอนธรรมะให้ใครนะ ไม่รู้เท่าทันคนอย่าไปสอนได้ไงอ่ะเนี่ยถึงบอกว่าให้ออกมาดูสังคมออกมาดูโลกบ้าง เขาเตือนกันในสังคมทางโลกเขาเตือนกันจะตายเรื่องพนันออนไลน์เรื่องอะไรเรื่อง แก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งอะไร แล้วท่านจะทำท่านไม่ทันโลกแล้วท่านจะมาสอนคนได้ไง ฮะ เขาก็เตือนกันทุกวันไอ้เรื่องคอลเซ็นเตอร์เอ่ยพนันออนไลน์เอ่ยท่านต้องรู้เท่าทันสิ พระในฐานะที่เป็นคนที่อยู่ในฐานะที่สอนคนอื่นนะท่านต้องเท่าทันที่นอกจากเท่าทันกิเลสแล้วมันต้องเท่าทันสังคมด้วยมันถึงจะบอกจะสอนจะเตือนผู้คนได้ว่า ให้มีความระมัดระวังยังไงอันนี้ท่านเวลาท่านทำผิดแล้วท่านก็อ้างแต่ว่าท่านอ่อนต่อโลกท่านอ่อนต่อโลกอย่างเดียวอย่างเงี้ยเหรอ งั้นก็ให้ฆราวาสสอนพระแทนแล้วกันทั้งนั้นอ่ะกลับกันปะล่ะ มันไม่ได้นะ ยังไงงงอยู่ เอะอะก็อ่อนต่อโลกอ่อนต่อโลก อ่อนต่อโลกแล้วมาสอนชาวโลกเงี้ยเหรอมันยังไงอะ มันยังไงวะกูงง โลกกับกิเลสอะมันอันเดียวกันเลยนะทุกคน ท่านน่ะใช้คำที่มันไม่ถูกหรอกท่านต้องบอกว่าท่านอ่อนต่อกิเลส ไม่ใช่อ่อนต่อโลกอ่อนต่อกิเลส ถ้าท่านรู้เท่าทันกิเลสท่านไม่มีทางโดนหลอกเลยไม่มีทาง ท่านอ่อนต่อกิเลสท่านไม่ได้อ่อนต่อโลกค่ะท่านอ่อนต่อกิเลส ท่านอ่อนต่อตัณหาในตัวท่านเอง ถ้าท่านเป็นพระจริงๆที่ไม่ได้มีความคิดว่าท่านอยากลงทุนท่านอยากรวยท่านอยาก สั่งสมเงินสั่งสมทองท่านไม่มีตัณหาอันเป็นมูลเหตุ ใครจะมาหลอกท่านได้ ใครจะมาหลอกท่านได้เอาดิฉันถามหน่อยสิ ถ้าท่านไม่มีกิเลสไม่มีตัณหาอันเป็นมูลเหตุเนี่ย เป็นพระ ที่มุ่งเน้นในทางของการปฏิบัติธรรมเพื่อความขัดเกลาเนี่ยถ้าท่านมุ่งเน้นในเรื่องของการขัดเกลาท่านไม่ได้สะสมเงินสะสมทองไว้มากมายขนาดนั้นด้วยตัวเองนะท่านเน้นเรื่องจาคะเรื่องการบริจาคเป็นแบบอย่างอยู่แบบภิกษุที่ นอกจากไม่ครองเรือนแล้วก็ไม่ครองทรัพย์สินเงินทองด้วยเนี่ยใครจะหลอกท่านได้ทำไมหลวงพ่อพยอมไม่เห็นมีคนหลอกได้แล้วก็แกไม่มีตังค์ ทำไมหลวงพ่อพยอมไม่อ่อนต่อโลกอ่ะ หลวงพ่อพยอมก็บวชตั้งแต่เด็กเหมือนกันน่ะ อายุก็เยอะแล้วด้วยนะหลวงพ่อพยอมเนี่ย ก็แก่พอๆกับพระเทพหลายๆรูปนั่นแหละนะบางทีแก่กว่าด้วยบางทีแก่กว่าด้วยซ้ำทำไมหลวงพ่อพยอมยังครองตัวครองตนได้ไม่โดนหลอกไม่อ่อนต่อโลกล่ะ ฉะนั้นอย่าไปพูดว่าอ่อนต่อโลกมันอายเขา มันเป็นข้อแก้ตัวท่านอ่อนต่อกิเลสตัณหาในใจท่านเองท่านไม่ได้อ่อนต่อโลกใช้คำให้มันถูก อ่อนต่อกิเลสผู้หญิงมายั่วอย่างเงี้ยถ้าไม่เล่นด้วยกับมันอย่างเงี้ย ไม่อยู่ในที่รับหูก็รับตากับมันอย่างเงี้ย ไม่อ่อนต่อกิเลสไม่พ่ายให้กิเลส ต่อให้อี10ก๊อป100ก๊อปมันก็ทำอะไรท่านไม่ได้หรอกท่านไม่ไปบ้านมัน2 ต่อ 2เงี้ยมันจะไปทำอะไรได้ ท่านไม่คุยท่านไม่อยู่ในที่รับหูคือท่านไม่คุยท่านไม่ แลก คอนแทคกับมันไม่แลกไลน์แลกเบอร์ส่วนตัวกับมันอย่างเงี้ย ต่อให้100ก๊อปด้วยก็ทำอะไรท่านไม่ได้หรอก มันจะไปทำอะไรท่านได้ยังไง ไม่ได้อ่อนต่อโลกอ่อนต่อกิเลส อ่อนต่อกิเลสตัณหา อ่อนท่านอ่อนแค่สองอย่างอ่อนต่อสองอย่างคืออ่อนต่อกิเลส ก็คือมีราคะ อยากเสพกาม อ่อนต่อตัณหาเพราะว่ามีความโลภ ยังอยากลงทุนยังอยากสะสม เนี่ย จบ โอเค number one ไม่ซ้ำเติมพูดเนี่ยไม่ซ้ำเติมไม่อะไรเลยโอเคเข้าใจคนเรามันมีสิทธิ์ที่ผิดกันได้พลาดกันได้แต่พูดเพื่อให้เป็น อนุสติสำหรับพระรูปอื่นๆชาวพุทธคนอื่นๆ เพื่อจะได้ช่วยกันป้องกันไม่ให้มันเกิดเหตุ